เตรียมสร้างมิติใหม่ให้กับวงการความงามในบ้านเราได้ไม่น้อยนะคะเมื่อบริษัทอุลตร้าวี เมดิคอล เอสเทติก ประเทศไทยจำกัด ที่นำโดยคุณกัญญารัตน์นะคะกรรมการผู้จัดการ และนายแพทย์ไพศาลนะคะคณบดีสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง ได้จัดบรรยายให้ความรู้ด้านสุขภาพนะคะเรื่อง ULTRACOL PDO microsphere นวัตกรรมแห่งวงการแพทย์ความงามนะคะเพื่อเพิ่มขีดจำกัดและก็ยกระดับฝีมือแพทย์ไทยให้ทันเทรนด์โลกนะคะโดยมีแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะเข้าร่วมงานกว่า 50 ท่าน ไปเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ตึก PS Tower
วัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้นะคะเราต้องการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้แพทย์ได้นำผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทอุลตร้าวีอัลตร้าคอร์ไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะแล้วก็ปลอดภัยกับคนไข้ด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ของเราคือ ถ้าในตลาดเราจะใช้คำว่าไหมน้ำค่ะไหมน้ำ PDO ก็คือเป็นไหมเมื่อก่อนเราเป็นไหมแบบเส้นเราเอามาทำให้เป็นแบบน้ำแทนฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะให้กับผิวได้ผิวความหนาแน่นของผิวความเด้งของผิวหรือความตึงของผิวคุณภาพผิวให้ดีขึ้นค่ะของเรามีการรับรองผ่านอย.ไทยเรียบร้อยนะคะอย.เกาหลีก็ผ่านแล้ว CE ผ่านแล้วมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลกค่ะที่ใช้กันอยู่ตอนนี้ค่ะผู้ที่เหมาะนี่ 30 อัพฉีดได้เลยค่ะก็คือช่วยปกติอายุเราพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะร่างกายจะสูญเสียคอลลาเจนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเราก็สามารถฉีดได้เลยตั้งแต่อายุ 30 เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนให้ผิวมันมีความแข็งแรงมีความเด้งยืดหยุ่นของผิวดีขึ้นค่ะเมื่อก่อนเราจะเป็นไหมเส้นใช่ไหมคะไหมเส้นเล็กๆร้อยเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีการบวมช้ำง่ายขึ้นแต่ว่าอันเนี้ยพอเราวิธีการฉีดเนี่ยฉีดกระจายทั่วหน้าแล้วเจ็บน้อยกว่าบวมน้อยกว่าใช้ชีวิตประจำวันได้เลยไม่ค่อยจะเจอเขียวช้ำเยอะอะไรเงี้ยผลลัพธ์ได้จริงๆผลลัพธ์คือเหมาะและดีกับผิวเราในเรื่องของ skin texture เรื่องของ skin quality เหมาะมากสำหรับคนที่ผิวเหี่ยวหรือริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลยระยะเวลาจะอยู่ได้ประมาณ 6-8 เดือนแล้วก็มาฉีดซ้ำทุกๆ 6-8 เดือนประมาณนี้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ผมนายแพทย์ไพศาล รามณีธรนะฮะก็อาจารย์เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงสาขากรุงเทพที่นี่นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นการอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการนะคุณหมอเขาได้ทำกันด้วย โดยทางมหาลัยก็ร่วมกับทางบริษัทอัลตราวีนะครับในการเรียกว่า นำผลิตภัณฑ์ ตัวใหม่ มาให้แพทย์เนี่ยได้ทำได้เรียกว่า ลองมือนะเพื่อให้เกิดความชำนาญฮะเพื่อนำไปใช้กับประชาชนได้อย่างปลอดภัย เพราะวันนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าจะมี สารกลุ่มเหล่านี้เรียกว่า biostimulator นะฮะออกมาเยอะซึ่งไม่ใช่ฟิลเลอร์นะเราแยกกลุ่มกันเลย แล้วก็ นำมาใช้เพื่อปรับผิวให้สวยเนียนนะหรือที่ทางคุณเจี๊ยบบอกคือเรียกว่า ไหมน้ำซึ่งมันก็คือ เรียกว่า PDO อาจจะได้ยินคำนี้กันเยอะๆละ PDO ก็เป็นสารตัวหนึ่งซึ่งเราทำเป็นไหมฮะเป็นไหมเส้น แต่ในวันนี้เนี่ยสารตัวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นสารเหลว งั้นสารเหลวเนี่ยเวลาเราฉีดเข้าในหน้ามันก็กระจายได้ดีกว่าเยอะกว่าแล้วก็อยู่ใน เรียกว่าตำแหน่งที่เราต้องการได้ดีมันก็จะกระจายได้ทั่วการกระตุ้นการสร้าง คอลลาเจนเนี่ยก็จะดีแล้วก็ผิวเนียนนะครับตะกี้ได้ถามว่าเรื่องของข้อแทรกซ้อนเนี่ยถามว่ามีไหมมีทุกสารละครับแต่ว่าตัวนี้บอกได้เลยว่าน้อยมากๆเพราะ PDO เนี่ยเป็นสารที่ค่อนข้างเรียกว่าไม่แรงคือ inert นิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นสารที่ร่างกายเราเนี่ยสลายทิ้งหมดฮะไม่มีการเก็บอยู่เลยภายในเวลา 6-8 เดือนใช่ไหมฮะก็ สลายหมดครับต่อให้บางครั้งการฉีดเนี่ยก็เป็นเทคนิคสำคัญถ้าฉีดไม่ดีเนี่ยจะตกเป็นก้อนเนาะคือไปฉีดแล้วรวมอยู่ตรงไหนเยอะเกินไปมันก็น่าแต่สุดท้ายแล้วสลายหมด งั้นการที่เรามาสอนในวันนี้เนี่ยเราก็ได้แพทย์ที่มีความชำนาญการใช้มาก่อนนะจากทางเกาหลีแล้วก็มา train หมอไทยนะหมอไทยเราก็มา train กันเองฝึกนะครับเพื่อจะได้ฉีดได้อย่างถูกวิธีงั้นฉีดได้ถูกวิธีก็คือต้องฉีดกระจายน้อยๆฮะนะให้สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นใต้ตา แก้มตอบแก้มที่ให้ผิว เนียนขึ้นแล้วก็ลงมาถึงคอก็ยังได้นะครับฉะนั้นตะกี้ก็ได้ยินจากคุณเจี๊ยบบอกว่าเราจะฉีดร่วมไปกับ toxin นะจะเรียกว่าโบหรือจะฉีดไปร่วมกับฟิลเลอร์ก็สามารถทำได้หรือจะเป็นตัวโดดเลยฮะวันนี้ผมก็เอาไปฉีดเป็นตัวโดดซะเยอะเพราะคนไข้ชอบแล้วข้อที่2คือข้อแทรกซ้อนที่เราเคยมีกับฟิลเลอร์ที่เรากลัวคือเข้าเส้นใช่ไหมฮะแล้วตาบอดไม่มี 100% นะฮะงั้นเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นสารที่เข้ามาแล้วปลอดภัยนะวันนี้เนี่ยเสริมสวยเนี่ยก็ คุยกับคุณเจี๊ยบว่า motto ของการให้บริการของทาง บริษัท ทางมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเราเนี่ยก็คือความปลอดภัยในการทำเสริมสวยและก็ ตอบ ประชาชนนะฮะอันนี้คือ key หลักเลยเพราะว่าถ้าทำไปแล้วมีตาบอดขึ้นมาทีหนึ่งตกใจทั้งวงการอันนี้ก็ทำให้ใช้ไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็น ข่าวดีของสารตัวใหม่ที่ปลอดภัยเข้ามาในประเทศไทยครับ
จริงๆมันใกล้เคียงกันเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างมันทำควบคู่กันได้มันสามารถไปเสริมในจุดที่ฟิลเลอร์ทำไม่ได้ได้ด้วยซ้ำหรือสามารถทำ combine กันในเวลาเดียวกันก็ยังได้มันทำให้การความสวยมันดูสวยเป็นธรรมชาติสวยละมุนไม่สุไม่เป็นฉีดไม่ overfill เกินไปตัวนี้จะเป็นความเน้นความธรรมชาติของผิวมากกว่าใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคอลลาเจนของเราเองนะเนียนแล้วบางคนจะเรียกว่าฉ่ำนะผิวค่อนข้างสวย นะครับคือไม่ขึ้นมาเป็นรูปร่างแล้วเหมือนฟิลเลอร์ฟิลเลอร์เราฉีดขึ้นมาอย่างให้คางยื่น มีหน้าผากมีแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ละอันนี้เราฉีดกระจายเพื่อให้ผิวเราได้สร้าง สาร นอกจากคอลลาเจนแล้วอย่างอื่นๆอีกเพื่อเข้ามาให้เกิดผิวเนียนสวยแล้วก็ใสฮะไอ้คำนี้ ครับ